บทที่หกสิบเจ็ด ตามใบสั่งยาคุณหนูใหญ่ต้องป่วยหนักเพียงแต่นางไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนใบสั่งยานี้ ยารักษาโรคตาบอดและยาอื่นๆสามารถรวมอยู่ในนั้นได้ อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ตัดออกว่ามีคนทำมันโดยเจตนา นางเดินตามพ่อบ้านไปตลอดทางจากสวนหน้าบ้านไปหลังบ้าน สู้ว่านว่านเพิ่งถอนหายใจกับทิวทัศน์ของสนามหน้าบ้านเมื่อนางเข้าประตูจากนั้นนางก็ไม่ได้มองไปรอบๆในขณะที่นางกำลังให้ความสนใจกับทิวทัศน์ของสนามหน้าบ้าน พ่อบ้านก็ให้ความสนใจกับการแสดงออกของนางเช่นกัน เมื่อเห็นว่านางไม่มีความโลภเหมือนผู้หญิงบ้านนอกแต่มีเพียงความซื่อสัตย์และความเฉยเมย เขาอดไม่ได้ที่จะมองนางด้วยความชื่นชม เขาคิดว่าผู้หญิงที่โลภเงินอย่างนางจะไม่ละสายตาอย่างแน่นอนเมื่อนางเห็นสิ่งดีๆมากมายในจวนสกุลฮวง แต่นางสงบกว่าเขาเมื่อเข้าสู่สวนในครั้งแรก สู้ว่านว่านรู้ด้วยว่าพ่อบ้านกำลังจ้องมองนาง นางต้องการแสร้งทำเป็นว่านางไม่รังเกียจ แต่เขายังคงจ้องมองเช่นนี้ซึ่งทำให้นางอึดอัดมาก ท่านพ่อบ้านท่านเห็นมามากพอแล้วหรือไม่ใบหน้าข้ามีดีอะไรนักหนา แม้ว่ารอยปื้นบนใบหน้าจะจางลงหลังจากที่นางพอกหน้าแบบแพทย์แผนจีนไม่กี่วัน แต่ก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อย และใบหน้าของนางเต็มไปด้วยไขมัน นางรู้ตัวเองดีว่านางไม่สวย พ่อบ้านกำกำปั้นอย่างงุ่มง่ามแล้วจ่อปากแล้วไอเบาๆ อย่าถือสา ผู้หญิงน้อยข้าไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเรียนแพทย์เลย โอ้ถ้าอย่างนั้นท่านก็ยังไม่เห็นอะไรอีกมากมาย สู้ว่านว่านพูดเบาๆ ยังไงก็ตาม ท่านสะดวกไหมที่จะบอกข้าเล็กน้อยเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณหนูใหญ่ของท่าน พ่อบ้านคิดว่านี่คือจวนสกุลฮวง ดังนั้นจึงไม่เป็นไรที่จะกระซิบ และเล่าเรื่องอาการป่วยของคุณหนูใหญ่ของเขา หลังจากที่สู้ว่านว่านได้ฟัง นางก็รู้สึกครุ่นคิดมากขึ้นเล็กน้อย ปีนี้คุณหนูใหญ่ฮวงอายุ สิบห้า ปีและร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เด็กนางใช้ยาหลายชนิดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และหลังจากที่คุณหนูใหญ่ฮวงเกิดได้ไม่นาน แม่ของนางก็เสียชีวิตลงด้วยอาการป่วย หลังจากนั้นนายท่านฮวงได้แต่งงานกับอนุภรรยาของเขาในเวลาเพียงครึ่งปีนายท่านฮวงให้กำเนิดลูกสาวคนหนึ่ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานายท่านฮวงมีลูกสาวสองคนนี้เท่านั้นไม่มีลูกชายสักคนเดียว ด้วยเหตุนี้เขาจึงคิดว่าเป็นเพราะสุขภาพที่ย่ำแย่ของเขา ดังนั้นเขาจึงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรวบรวมอาหารอันโอชะจากภูเขาและทะเล เพื่อรับประทานและเติมเต็มสุขภาพของเขา สุดท้ายก็ไม่ได้ผลแถมท้องของอนุก็ยังไม่ขยับเลย เนื่องจากลูกสาวที่เกิดจากภรรยาคนแรกมักจะป่วยและเขาไม่ได้พบนางเลยสักครั้งในไม่กี่วัน นายท่านฮวงจึงโปรดปรานลูกสาวของอนุที่เกิดกับอนุและปฏิบัติต่อนางเหมือนแก้วตาดวงใจ ส่วนอย่างอื่นพ่อบ้านไม่พูดอะไรมาก แต่สำหรับสู้ว่านว่านซึ่งเคยดูละครทีวีเกี่ยวกับศึกชิงบ้านมามากมายในชีวิตที่แล้วนี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นางแค่ใช้นิ้วเท้าคิดดูก็รู้ว่ามีอะไรซับซ้อนอยู่ในนั้นขณะที่เขากำลังเข้าใกล้ลานบ้านของนายท่านฮวง คนสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหน้าดูชุดเหล่านี้สิชุดหนึ่งดูหรูหราส่วนอีกชุดธรรมดามีมวยผมแบบสาวใช้ สู้ว่านว่านคิดกับตัวเองว่าสองคนนี้ต้องเป็นคุณหนูรองของตระกูลฮวงและสาวใช้ส่วนตัวของนาง พ่อบ้านทักทายนางและพูดด้วยความเคารพคุณหนูรอง เมื่อเห็นเช่นนี้สู้ว่านว่านก็ไม่พูดอะไรแต่พยักหน้าเล็กน้อยเป็นการทักทาย อย่างไรก็ตามคุณหนูรองฮวงไม่ได้สนใจนางจ้องมองที่สู้ว่านว่านในบรรยากาศ และคำพูดของนางที่ไม่ได้สงบนิ่งเหมือนกับของครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อบ้านสตรีน่าเกลียดผู้นี้มาจากไหนคุณหนูรองนี่คือพ่อบ้านหยุดกระทันหันเพราะเขาไม่รู้จักชื่อของสู้ว่านว่าน เมื่อเห็นฉากนี้สู้ว่านว่านก็เงยหน้าขึ้นและพูดอย่างเฉยเมยคุณหนูรองข้าชื่อสู้ว่านว่าน เป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆที่รู้เรื่องยาสมุนไพรนิดหน่อยสัญชาตญาณของนางบอกว่าคุณหนูรองนี้ไม่ง่ายนักที่จะรับมือเมื่อคุณหนูรองฮวงได้ยินนางก็เยาะเย้ยอะไรนะพี่สาวที่ป่วยของข้าต้องการหาวิธีรักษาที่บ้าน แม้ว่าตอนนี้นางจะไปพบแพทย์มาแล้วอย่างนั้นหรือ หลังจากพูดจบคุณหนูรองฮวงก็เข้ามาและจ้องมองสู้ว่านว่านอย่างเย่อหยิ่งเจ้าต้องระวัง ถ้าพี่สาวที่ป่วยของข้ากินยาผิดและเกิดอุบัติเหตุเจ้าจะไม่มีทางรอด เมื่อได้ยินเช่นนี้มุมปากของสู้ว่านว่านก็ยกโค้งขึ้นเล็กน้อย และนางตอบอย่างเฉยเมย แล้วถ้าข้าใช้ยาผิดกับเงินของข้าและเกิดอุบัติเหตุใครจะรับผิดชอบมัน นี่เป็นเพียงการพูดคุยทั่วไปใครจะคิดว่ารอยยิ้มของคุณหนูรองฮวงจะหายไปในทันทีหลังจากฟังสิ่งนี้ และความโกรธจะปรากฏในดวงตาของนางหลังจากที่นางจ้องมองที่สู้ว่านว่าน สักพักก็มองไปข้างหลังสู้ว่านว่าน เมื่อสู้ว่านว่านเห็นก็เย้ยหยันอยู่ในใจแน่นอนว่ายารักษาโรคของคุณหนูใหญ่นั้นไม่ง่ายเลยมีโอกาสมากที่จะเกี่ยวข้องกับคุณหนูรองฮวงคนนี้แต่มันสำคัญอะไรกับนาง นางแค่ต้องสั่งยาดีๆและหาเงินอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับนางพี่สาวทั้งสองคนสามารถต่อสู้ได้ตามใจชอบ คุณหนูรองฮวงชำเลืองมองสู้ว่านว่านเจ้ากล้าที่จะขัดแย้งกับข้าในจวนสกุลฮวง เจ้าเหนื่อยกับชีวิตแล้วหรือคุณหนูรองข้าแค่พูดความจริงแต่ตอนนี้ไม่ว่างต้องไปตรวจคุณหนูใหญ่ถ้าท่านหยุดข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ท่านมีจุดประสงค์อะไร สู้ว่านว่านเย้ยหยัน ในเวลานี้คนรับใช้ทั้งหมดของจวนเดินผ่านไปคนรับใช้บังเอิญฟังคำของสู้ว่านว่าน หลังจากนั้นไม่นาน การสนทนาระหว่างคนรับใช้ก็ปรากฏขึ้น คุณหนูรองขัดขวางไม่ให้คุณหนูใหญ่พบแพทย์ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างไรคุณหนูรองเกลียดคุณหนูใหญ่มาโดยตลอดเจ้าไม่รู้หรือ แต่คุณหนูรองไม่สนใจคุณหนูใหญ่มากนักคุณหนูจะเกลียดได้อย่างไร เจ้ามันโง่สิ่งนี้สามารถแกล้งทำได้ แม้ว่าเสียงจะไม่ดังมากแต่คำพูดนั้นพูดได้ดีและคำพูดของพวกเขาก็ได้ยินเข้าหูของคุณหนูรองฮวง คุณหนูรองฮวงกัดฟันกรามของนางและจ้องไปที่คนรับใช้อย่างโกรธโกรธโดยที่นางไม่จำเป็นต้องพูดอะไร สาวใช้ส่วนตัวของคุณหนูรองฮวงยืนขึ้นและดุด้วยความโกรธเจ้ากล้า เมื่อคนใช้ได้ยินดังนั้นก็คุกเข่าลงอ้อนวอนขอความเมตตาตราบใดที่คุณหนูรองฮวงไม่ยกโทษ พวกนางทำได้เพียงลากลงมาและตบหน้าคุณหนูรองนายท่านมีบ่าวจำนวนมากบ่าวผิดไปแล้ว โปรดปล่อยบ่าวไปเถอะ คุณหนูรองบ่าวก็รู้ว่าผิด เมื่อได้ยินเช่นนี้คุณหนูรองฮวงมองไปที่สู้ว่านว่านแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ในจวนสกุลฮวงเจ้าต้องปฏิบัติตามกฎของตระกูลฮวงคนที่พูดมากต้องตบปาก ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมากลุ่มผู้แสดงความคิดเห็นก็ถูกดึงลงมาและตบปาก สู้ว่านว่านมองไปที่คุณหนูรองฮวงอย่างไม่แยแสนางรู้ว่าคุณหนูรองฮวงแค่เตือนตัวเองโดยใช้คนอื่น และเตือนตัวเองว่านี่คือจวนตระกูลฮวงดังนั้นอย่าทำสิ่งเลวร้ายพ่อบ้านมองจากด้านข้างกำลังคิดถึงเรื่องสำคัญเขาพูดว่าคุณหนูรองข้าน้อยต้องพาฮูหยินสู้ไปพบนายท่าน ท่านท่านให้เราไปก่อนได้ไหม คุณหนูรองฮวงตะคอกอย่างเย็นชาไปเถอะ ขอบคุณขอรับคุณหนูรองพ่อบ้านถอนหายใจด้วยความโล่งอกมองสู้ว่านว่านแล้วพาผู้คนออกไป เมื่อเห็นคนสองสามคนค่อยๆหายไปจากระยะการมองเห็นคุณหนูรองฮวงจึงสั่งเสี่ยวเหอ ส่งคนไปดูที่สวนของพี่สาวใหญ่แล้วกลับมาบอกข้าทันทีหากมีอะไร เจ้าค่ะคุณหนูรองสาวใช้ชื่อเสี่ยวเหอรีบลงไปจัดการเรื่องนี้ คุณหนูรองฮวงเหลตาของนางและคิดปรารถนาในใจไปที่สวนของอนุรองกันเถอะ บทที่หกสิบแปด ความทุกข์เพิ่งหายไปหลังจากเข้าไปในลานของนายท่านฮวง ทันทีที่สู้ว่านว่านก้าวเข้าไปในลานนางก็สังเกตเห็นเสียงที่มาจากข้างใน สิ่งนี้ทำให้พ่อบ้านของจวนสกุลฮวงอับอายโดยตรง พ่อบ้านชำเลืองมองไปที่สู้ว่านว่านจากสุดสายตาของเขาและพูดอย่างเคอะเขินฮูหยินน้อยสู้ โปรดรออยู่ที่นี่สักครู่ ไม่เป็นไรข้าจะรออยู่ตรงนี้ สู้ว่านว่านยิ้มเบาๆแต่ในใจของนางกลับด่านายท่านห่วงอย่างรุนแรง กลางวันแสกๆไม่กลัวโดนผีหลอกเหรอ พ่อบ้านกระแอมเบาๆเดินไปที่ประตูแล้วเคาะเบาๆนายท่านนายท่าน การเคลื่อนไหวในห้องชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพ่อบ้านหน้าแดงและลังเลที่ประตูเขาเคาะอีกครั้งในเวลานี้ มีเสียงที่นุ่มนวลและเกรี้ยวกราดในห้องนายท่านมีคนกำลังตามหาท่าน นายท่านห่วงตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หยาบกระด้างไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอย่ามายุ่งกับข้า ไม่อย่างนั้นก็เก็บของและออกไปจากจวนสกุลฮวงเมื่อได้ยินเช่นนี้พ่อบ้านปาดเหงื่อเย็นที่หน้าผากของเขาแล้วพูดว่านายท่าน ผู้หญิงตัวเล็กที่กำลังจะขายตะภาพน้ำในตอนนี้เป็นหมอและนางบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับใบสั่งยาที่คุณหนูใหญ่รับไป ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาทั้งห้องก็เงียบลงทันที หลังจากนั้นไม่นาน ผู้หญิงที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ออกมาจากห้องมองพ่อบ้านอย่างโกรธโกรธ แล้วเดินออกไปอย่างไม่พอใจพร้อมกับบิดเอวของนางเมื่อเห็นสู้ว่านว่าน ผู้หญิงคนนั้นก็แสดงท่าทีรังเกียจเช่นกัน สู้ว่านว่านพูดไม่ออกและมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอย่างเฉยเมยแต่เมื่อผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านไป นางได้กลิ่นของทะเลซึ่งทำให้จิตใต้สำนึกของนางรู้สึกไม่สบาย เจ้านี่เจ้าควรเอาใจใส่และทำความสะอาดให้มากๆมิฉะนั้นจะยิ่งแย่ลงไปอีกนางไม่เข้าใจจริงๆว่านายท่านห่วงสามารถยอมรับรสชาติเช่นนี้ได้อย่างไร นางแค่พูดแบบสบายๆแต่จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ระเบิดขึ้นเจ้าพูดอะไร เจ้าแช่งให้ข้าป่วยหรือมุมปากของสู้ว่านว่านกระตุกเจ้าไม่สบายหรือเปล่าเจ้าไม่สบายหรือเปล่ากลิ่นมันแปลกๆนางได้กลิ่นแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้กลิ่นเลยเหรอ สีหน้าของหญิงสาวที่เย้ายวนใจเปลี่ยนไป นางกัดฟันและจ้องมองที่สู้ว่านว่าน ในเวลานี้พ่อบ้านเข้ามาและดุว่าในเมื่อนายท่านปล่อยเจ้าไปอย่ารอช้าที่นี่อีกต่อไป ผู้หญิงคนนั้นตะคอกอย่างเย็นชารอดูไปเถอะ ถ้านางสามารถตั้งท้องลูกของนายท่านห่วงได้จวนตระกูลห่วงแห่งนี้ก็จะมีที่อยู่เป็นของตัวเอง สู้ว่านว่านไม่กล้าหายใจเข้าลึกๆจนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นเดินจากไป แต่ก็ยังมีกลิ่นนั้นในอากาศที่แม้แต่นางซึ่งเป็นผู้หญิงก็ทนไม่ได้ พ่อบ้านผู้หญิงคนนี้มาจากไหน นางมาจากหอหุ้ยชุนพ่อบ้านพูดอย่างดูถูกอาศัยว่าหน้าตาดีก็ทำตัวแปลกๆมาตลอดและประตูจวนตระกูลฮวงก็เข้าไม่ได้ง่ายนัก แม้ว่านางจะไม่รู้ว่าหอหุ้ยชุนอยู่ที่ไหนแต่สู้ว่านว่านก็มีสัญชาตญาณว่ามันอาจเป็นสถานบันเทิงสักแห่ง แคกแคกสู้ว่านว่านกระแอมเบาๆแต่ไม่ได้พูดอะไรมากนางรู้สึกว่านางไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วย แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะปกคลุมไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนางเลย และชายชราฮวงผู้นี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนาง ดังนั้นนางจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้ายังไม่เข้ามาทำอะไรอยู่ข้างนอก เสียงของนายท่านฮวงดังมาจากในห้องเมื่อได้ยินเสียง พ่อบ้านตอบกลับอย่างรวดเร็วและพาสู้ว่านว่านเข้าไป เมื่อเข้าไปในห้องสู้ว่านว่านแทบจะหายใจไม่ออก กลิ่นของความสุขและความเสียหายภายในทำให้นางอยากจะกลั้นหายใจสักชั่วยาม นายท่านนี่คือฮูหยินน้อยสู้คนขายตะภาพน้ำ พ่อบ้านคำนับเล็กน้อยไปที่เตียงและทำความเคารพ สู้ว่านว่านใช้โอกาสนี้มองไปที่เตียง ม่านหมอกไม่สามารถซ่อนคนบนเตียงได้ ชายชราที่นางเห็นเป็นชายร่างผอมที่มีโหนกแก้มยุบ ฟู่ ทั้งหมดนี้พังหมดแล้วใช่ไหม เมื่อนึกถึงสิ่งนี้มุมปากของสู้ว่านว่านก็กระตุกอีกครั้ง นางก้าวไปข้างหน้าและพยักหน้าเล็กน้อย นายท่านฮวงข้าชื่อสู้ว่านว่านมาจากหมู่บ้านต้าชิง อืม นายท่านฮวงยกม่านขึ้นและเงยหน้าขึ้นมองสู้ว่านว่านสามารถเห็นความไม่ชอบในสายตาของนายท่านฮวงได้อย่างชัดเจน นางไม่แปลกใจเลยที่ผู้ชายชอบผู้หญิงหน้าตาดีและหุ่นน่าหลงไหล ฮูหยินน้อยสู้เจ้ารู้จักยาไหม ด้วยความเข้าใจเพียงเล็กน้อย บางโรคก็ยังสามารถรักษาให้หายได้ สู้ว่านว่านตอบ ในกรณีนี้เจ้าบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับใบสั่งยาของลูกสาวคนโตของข้า มีปัญหาอะไรไหม นายท่านฮวงมียาชื่อเทียนเหลียนจืออยู่ในยานั้น ซึ่งไม่ควรเพิ่มเข้าไป หากเพิ่มยานี้เข้าไป มันจะไปรบกวนยาอื่นไม่เพียงแต่คุณหนูใหญ่จะไม่หาย แต่นางก็จะอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่เช่นกัน นางจะง่วงเหงาหาวนอนทั้งวัน สู้ว่านว่านอธิบายให้นายท่านฮวงฟังทีละคำ โอ้ นี่คือใบสั่งยาที่แพทย์สั่งจ่ายให้ข้าเป็นจำนวนมาก เจ้าจะโน้มน้าวใจข้าด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำได้อย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านก็รู้ดีเช่นกันว่าไม่มีคนปกติจะเชื่อคำพูดของนาง นางเงยหน้าขึ้นมองนายท่านฮวงและวิเคราะห์ดูใบหน้าของนายท่านฮวงเบ้าตาจมลึก ดวงตาของท่านไม่มีชีวิตชีวาและตาขาวของท่านไม่มีเลือดนี่เป็นสัญญาณของการพร่องของพลังงานและเลือด ข้าขอถามนายท่านฮวงว่าตำแหน่งของไตจะปวดในไม่กี่วันที่ผ่านมาใช่หรือไม่ ความประหลาดใจฉายผ่านดวงตาของนายท่านฮวง แต่เขาก็ยังถามอย่างสงสัยว่าตำแหน่งไต สู้ว่านว่านยกมือขึ้นแล้วชี้ไปที่ไตของนาง นายท่านฮวงมีอาการปวดตื้อที่นี่หรือไม่ และเมื่อนอนตอนกลางคืนท่านจะหายใจลำบากเมื่อนอนตะแคง จริงด้วยสิ ความสงสัยในดวงตาของนายท่านฮวงค่อยๆหายไป เมื่อพ่อบ้านได้ยินจากด้านข้างเขาก็ประหลาดใจมากนางยังไม่รู้สึกถึงชีพจร แต่สามารถบอกอาการป่วยของนายท่านได้เพียงแค่มองหน้านายท่านของเขา นอกจากนี้ใบสั่งยาของคุณหนูใหญ่ นางก็ยังสามารถเห็นปัญหาได้เพียงแค่มองดูนี่หมายความว่านางรู้เพียงเล็กน้อยจริงๆเหรอ สู้ว่านว่านไม่ได้สนใจการจ้องมองของพ่อบ้านและพูดอย่างตื้นๆนายท่านห่วงมีเพศสัมพันธ์มากเกินไป ซึ่งทำให้ไตบกพร่องหากไม่ดูแลให้ดีและทำแบบนี้ต่อไปท่านจะเป็นคนเดียวที่จะทนทุกข์ ฟังสิ่งที่เจ้าพูดเจ้าช่วยข้าดูแลได้ไหมหรือเจ้าช่วยข้าให้มีลูกได้ไหมนายท่านห่วงถามตรงประเด็น สู้ว่านว่านรู้สึกละอายใจนางแค่ต้องการแสดงทักษะทางการแพทย์ของนาง จากนั้นแก้ปัญหาของคุณหนูใหญ่และหาเงินทำไมนางถึงต้องดูแลอาการป่วยของนายท่านห่วงตอนนี้ นายท่านห่วงสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือการไปตรวจคุณหนูใหญ่ไม่ใช่หรือ สู้ว่านว่านเตือนสาวใช้ยังบอกด้วยว่าตอนนี้คุณหนูใหญ่กำลังรอที่จะดื่มยานางเกรงว่าตอนนี้นางคงป่วยมากหากไม่ได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดอาจจะมีปัญหาใหญ่ เมื่อได้ยินเช่นนี้นายท่านห่วงก็โบกมืออย่างไม่แยแสผู้หญิงคนนั้นมีเวลาชีวิตอีกมากไม่ต้องกังวล ตอนนี้เจ้ามาและตรวจร่างกายให้ข้าก่อนเจ้าสามารถเห็นปัญหาได้อย่างรวดเร็วซึ่งหมายความว่าทักษะทางการแพทย์ของเจ้าค่อนข้างดี สู้ว่านว่านรู้สึกขัดแย้งทันทีกับนายท่านห่วงคนนี้ที่ใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อตะภาพน้ำผู้ชายคนนี้ไม่ห่วงลูกสาวคนโตเลยตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณหนูใหญ่ห่วงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ถือว่านางโชคดีจริงๆสู้ว่านว่านพูดอย่างลวกๆนายท่านห่วงท่านเพียงแค่ต้องดูแลร่างกายของท่านให้ดี ออกไปข้างนอกให้มากขึ้นและนอนบนเตียงให้น้อยลงนั่นจะไม่เป็นไร